สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีรถรุ่นพิเศษนะครับ ราคาพิเศษจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โชว์รูมนิสสันปุณณวิถีนะครับ กับรถคันข้างหลังครับ NAVARA Black Edition นะครับ NAVARA Black Edition คันนี้นะครับ เป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ แต่เป็นรุ่น Euro โฟร์ ครับ รุ่น Euro โฟร์ ที่ผลิตมาก็เป็นในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ต้นต้นปีเนี่ยเขาก็จะไม่ผลิตแล้วนะครับ เพราะว่าเมษาปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาจะเป็นรุ่นที่เป็น Euro ไฟว์ ต้องผลิตออกมาเป็น Euro ไฟว์ หมดนะครับ แต่คันนี้มันมีราคาราคาพิเศษนะครับ รถใหม่ราคาพิเศษจะเรียกว่ารถค้างสต็อกก็ได้ แต่ส่วนรถอะจุใจแน่นอน นาวาร่าคันนี้นะครับ Euro โฟร์ เนี่ย Black Edition Gear Auto สี่ ประตูราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ รุ่นนี้สเปครูปลักษณ์หน้าตาจะไม่ได้แทบไม่ได้แตกต่างกับตัว Euro ห้า ปัจจุบันนะครับ เพราะว่าภายนอกก็จะเป็นโฉมนี้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวกระจังนอกกระจังหน้านะครับ ไฟ quad แอล อี ดี สี่ ดวงแบบนี้นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ตกแต่งด้วยโทนสีดำ ซึ่งคันนี้เป็น Black in Black นะครับ Black Edition สีดำพอดี ในส่วนของตัวค่าสีจะไม่มีนะครับ ก็จะเป็นราคา เก้าสามสี่ เลย ภายนอกนะครับก็ถูกตกแต่งแบบนี้นะครับ ดูไม่แตกต่างจากรุ่นปัจจุบันที่เป็นยูโรห้านะครับ แบบเดียวกันเป๊ะซุ้มล้อโป่งล้อสีดำนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันจะเป็นสีที่อยู่ภายในนั่นเองครับ สิ่งที่อยู่ภายในก็ยังคงเป็นตัวคอนโซลแบบเดิมนะครับเบาะผ้านะเบาะผ้าอยู่แล้วนะครับเบาะผ้าแบบนี้เหมือนเดิมอยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่คอนโซลยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ มีออปชั่นกล้องรอบทิศทางให้อยู่แล้ว push start แอร์ออโต้แยกซ้ายขวากระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แอร์ตอนหลังมีให้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับอ่าเบาะผ้าลายผ้าประมาณนี้นะครับ แอร์ตอนหลังมีให้อยู่แล้วนะครับ คันนี้ผลิตวันที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะได้ดูเลยเผื่อลูกค้าถามนะครับว่ากังวลว่าเอ๊ะรถเก่าเก่ามากไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ในส่วนของวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ เราจะดูจากตรงนี้ได้ครับ ผลิตเดือนสิบปีสองสามนะครับ ก็จะเป็นช่วงปลายปีนั่นเอง แต่ในส่วนของตัว NAVARA เขาจะมีในส่วนของตัวการันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลใจว่ารถเก่าอะไรจะเสื่อมสภาพไหมมันยังอยู่ในการรับประกันคุณภาพนะครับ แล้วก็รถถูกจัดเก็บในสต็อกเพิ่งจะมาย้ายมาจอดโชว์ที่ปุณณวิถีนะครับ ในส่วนของตัวไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับ ออปชั่นมีอะไรกุญแจอัจฉริยะ push start นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับกล้องรอบทิศทาง Around View Monitor นะครับ แต่ส่วนรถแต่รถไปเหลือทำให้เขาเหลือเจ็ดแสนกว่าเอง ปึ๊บอ่า โอเครุ่นนี้เป็นรุ่นที่ยังไม่ได้มีระบบ ดี พี เอฟ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านนะครับ ก็รู้สึกว่าอ่ามันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าฉันไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องระบบ ดี พี เอฟ ที่มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานะครับ เครื่องยนต์ตัว เจ็ด สปีดออโต้เครื่อง สองพันสาม เทอร์โบคู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้เครื่องที่มีพละกำลังเรี่ยวแรงค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มค่าไปเลยนะครับ cruise control มีให้นะครับ ตั้งความเร็วอัตโนมัตินะครับ ปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มีมาให้ครบนะครับ ช่องชาร์จต่างๆ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะคุ้นเคยกับในช่วงปีก่อนๆที่ผมได้ทำรีวิวรถรุ่นพวกนี้มาอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวราคาครับ ส่วนลดลดเท่าไหร่ลด สองแสน อ่า ส่วนลด สองแสน นะครับสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ ถ้าซื้อสดจะลดน้อยกว่าคือแสนเก้านะครับ ส่วนลด สองแสน มีของแถมไหมมีของแถมด้วย ประกันภัยชั้นหนึ่งยังมีให้นะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งติดฟิล์มติด liner ใส่กรอบป้ายผ้ายางทำพ่นกันสนิมเคลือบสีพร้อมใช้งานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนาวาร่าคันนี้จะลดราคาจาก เก้าสามสี่ เหลือ เจ็ดสามสี่ เท่านั้นเองนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน กับรถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ Airbag มีให้ระบบความปลอดภัย เอ บี เอส อะไรพวกนี้ วี ดี ซี พวกนี้มีให้นะครับ แล้วก็ได้เครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเทอร์โบคู่ เพราะฉะนั้นถามว่าราคาขนาดนี้ไม่มียี่ห้อไหนให้ได้กับเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแน่นอนนะครับ แล้วก็เหลือแต่สีดำเท่านั้น ตอนนี้เหลือแค่สีดำอยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าให้ความสนใจมาหลายท่านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่ารอช้าถ้าสนใจในงบกระบะสี่ประตู เจ็ดแสน ต้นๆเนี่ยเรา ใช้เงินไม่เยอะนะครับ สามหมื่น คือจริงๆเอา สองแสน ไปเป็นเงินดาวก็ได้ หรืออยากจะดาวเพิ่มมาก็ได้นะครับ ยังไงก็มีแต่คำว่าคุ้มกับคุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นก็รุ่นนี้ใครชอบใครสนใจ อันนี้ผมรีบมาทำคลิปด่วนๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเพราะหลายๆท่านมีเคยโทรมาถามเนี่ยคลิปผ่านมาแล้วมาสิบเดือนรถหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้บอกเลยว่าจำนวนจำกัด Euro โฟร์ ล็อตสุดท้ายที่มีค้างสต็อกอยู่กับส่วนลดขนาดนี้นะครับ ออปชั่นเพียบพร้อมขนาดนี้ ถ้าใครชอบใครสนใจรีบติดต่อมาหาคุณหลวงได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับ แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวต่อไปจะทำรุ่นไหนมีรุ่นไหนอะไรก็ฝากติดตามกันด้วย ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์แชร์เพื่อนของท่านด้วยเผื่อใครสนใจรถกระบะอยากเอาไปใช้งานช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามา และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ NAVARA Black Edition Euro โฟร์ เหลือ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง ลาไปก่อน สวัสดีครับ